ใครว่าโรงแรมเจ๊งนะฮะใครว่าโรงแรมคนน้อย ไม่ใช่สำหรับที่นี่นะครับ อันนี้ก็คือเรามาพักในวันอาทิตย์นะฮะ เสร็จแล้วก็จะขอพักต่อในวันจันทร์ไม่ได้นะถ้าเกิดว่าไม่จองล่วงหน้าก่อน นะครับที่นี่ถ้าเราไม่บุ๊กไว้ก่อนเนี่ยหมดสิทธิ์พักเลย นะครับเป็นโรงแรมที่อยู่กลางเมืองเชียงรายเลยนะฮะ สไตล์ก็ น่ารักน่ารักนะครับ อันนี้เป็น ในส่วนของห้องทานข้าว แล้วก็ส่วนของร้านกาแฟห้องพักก็จะอยู่ข้างบน นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรง ด้านในห้องพักก่อนไปด้านใน ห้องอาหารนะครับ กิ๊บเก๋ แล้วก็ธีมต้นไม้ เห็นไหม อาหารเช้า มีกาแฟ ไว้บริการ มีปาท่องโก๋นะฮะ มีปาท่องโก๋ให้ ตามสบายเลยแล้วก็ มีขนมนะครับขนมปัง กาแฟ แล้วก็ อาหารก็มีมาเสิร์ฟนะครับ ห้อง เดี๋ยวถอยมานิดนึง เรานั่งโต๊ะนี้ นะ น่ารักน่ารัก ห้องพักเป็นห้องพัก2ชั้นนะฮะ ก็การเดินทางนั้นสะดวก ไปมาก็สะดวกเลย เดี๋ยวนะถอยนิดนึง นี่นะครับค่าห้องเท่าไหร่นะฮะ700โอ้โหค่าห้องถูก ค่าห้องแค่700ราคาประหยัด แต่ ถือว่าได้คุณภาพดีเลยนะฮะ เนี่ย นี่ ขึ้นไปดู ห้องพักข้างบนหน่อย เต็มนะฮะเต็มทุกวัน นี่ดีว่าจองคือไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาพัก หลายวัน มีห้องโอ้ยที่นอนยังไม่ได้เก็บ ก็จะมีความเป็น ทำเป็นสไตล์ปูนลอฟนะฮะ ผสมผสานกัน อันนี้ห้องน้ำ เป็นบานเลื่อน กระจกบานเบลเลอร์เลยฮะ ดู ที่นอนเตียง ของเขาจะทำเป็นยกสูงขึ้นมานะฮะก็คือครึ่งห้องเลย นะครับ มีตู้เย็นให้ ฝั่งนี้ก็ทำเป็นเหมือน เป็นลายไม้อะฮะ แผ่นไม้อัด <coughs> แล้วก็ ตรงนี้ อันนี้ก็จะมีที่แขวนเสื้อผ้า นะฮะแขวนเสื้อผ้าก็ ทำคล้ายๆตู้นะครับข้างในก็จะมีที่แขวนเสื้อผ้ามีไดร์เป่าผมให้ อากาศดีครับ ที่นอน <coughs> นุ่มเลยฮะ นี่นอนได้2คนนะครับ เตียงเดี่ยวก็มี นี่อยู่กลางเมืองเลยนะครับ อยู่กลางเมืองเลย